สบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคน เมืองสุพรจ้ะ คุ้นๆ บ่จ้ะพี่น้องจ๋า ใกล้ถึงทางแยก ตอนนั้นมาถามตรงนี้เนาะ ถามคนตรงนี้ บ้านน้องตูนทำถนนสี่เลนนี่เด้พี่น้องจ๋านี่ ขยายอำเภอประโคนชัยเนี่ย จังหวัดบุรีรัมย์ ขยายเส้นทางสี่เลนนะจ๊ะ แต่ว่าเราไม่ได้ไปหาน้องตูนนะคะ เราจะไปอีกที่ที่หนึ่งจ้ะ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าเราจะไปไหนกัน เดี๋ยวมาลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะจ๊ะเนาะ แดดจ้าเลย วัดแล้วจ้า ทางจะแยกบ้านน้องตูนข้างหน้านะคะ เขาขยายเส้นทางสี่เลนนะจ๊ะ บ้านน้องตูน เอ้า เขาเอาเสาไฟมาไว้ ตั้งเสาไฟเลยเนาะ เกาะกลาง สี่เลนนะจ้า บ้านน้องตูน เอา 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 ทำไมเป็นอย่างนั้นทีนี้ นั่นทางแยกใช่ไหม เข้าไปเดี๋ยวเมื่อกี้จ้ะ แยกทางโน้นจ้ะ ทางเข้าบ้านน้องตูน ตะเลิดมาแล้วจ้ะ เป็นแกสิไปยังไงทีนี้ ก็บังกันเนี่ย เอา เอา เอาเข้าไป เอาเข้าไป
ยังมีเห็นมันมาเลย เหยียบ 60 เนาะ
ตะเลิดมาแล้วพี่น้อง ขับไวได้พวกเมื่อกี้ ใช่แล้วจ้า นี่ ถึงอำเภอประโคนชัยแล้วจ้ะ นี่อำเภอประโคนชัยนะคะ เสด็จบ้านน้องตูนมา อันนี้ถึงอำเภอประโคนชัยแล้ว ไปลุ้นกันว่าเราจะไปไหนกันนะคะแป๊บหนึ่งค่ะ
7 โมงครึ่งแล้ว
ไม่ถึงอำเภอประโคนชัยแล้วค่ะ เราจะไปบ้านกวดใช่ไหม
บ้านถึงนี่เนาะ ถึงบ้านกวดเลยล่ะ เลยไปนี่3 กิโล คนไทยนี่
บ้านกวด22 โล อันนี้อำเภอประโคนชัยแล้วนะคะ ที่ว่าเดินใกล้ตูนตอนไหนเออมาตอนมานี่แหละ ไปซื้อเค้กให้เตชิน ตรงไหน เมื่อกี้เขาปิดอยู่
ครับกินเขาเราไม่มาแล้วหลวงพ่อนั่งรอก็ได้หรอก แป๊บกินหลวงพ่อได้
คักแท้ท่านสิว่าเนาะ
คือจะกินกับวัดหลวงพ่อ
นี่ไง โอ้ยหาว่าไป
อ้าวจะกินไปไหน
ไปกินข้าวกับบัตรพี่น้องเอ้ย
เข้าวัดกินเข้าวัดเขาว่าไปไหนจะกินไปไหน
แล้วแต่ว่า
กินได้หมด
กินในเวิร์ดแหละ อันนี้ในอำเภอประโคนชัยนะคะ เอา เอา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 โอ้ยเนาะ
น้องบอลสะบอลนี่
หนองบอนนี่เขียนไว้ วัดป่าหนองบอนถึงแล้วจ้า ถึงทางแยกแล้วจ้ะ
บ้านหลักแปด ขายอะไร
บ้านคนอยู่แต่ก็โอ้คนเขาอยู่ตรงนู้น หน้าฝนนี่ทำไง
เป็น พระเขมรนี่เหรอ
จะสิแม่นหรอวะ
แม่นว่าเนาะ สถานที่อะไร ป้ายที่ป้ายใหญ่เขาเก็บมันต้องมีป้ายเขาใหญ่ไหมเนาะ
ต้องมีแหม
อะไรคือมีคนอะไรมาอยู่แถวนี้หมด
ก็ยังว่าแปลกๆด้วยว่าอยู่อย่างงี้นะ ทำไมอยู่อย่างงี้นะก็ยังว่า
จัก นู่นเห็นไหมเห็นไหม
เออคนนั่นน่ะนี่
พวก อบพวก
อพยพนี่
พวกมีที่อยู่นี่ พวกลอนเล่นี่
เด้ร่อนนี่สิร่อนเด้เก็บขยะตรงนี้เด้
เออบ่ค่อยเก็บขยะ
โอ้อยู่ใกล้เก็บขยะ
บ่ค่อยเก็บขยะ วัดเดี๋ยวก็ต้องถึงวัดนะ
ถึงบ้านหนองบอนนะจ๊ะพี่น้องจ๋า ตามหาวัดทีนี้นะ โอ้ย อ่างเก็บน้ำเนาะ อ่างเก็บน้ำ อันนี้ถึง
โอเค ก็ทำดีเว้ย
บ้านมะพร้าว มะพร้าวต้นเดียวนะ บ้านมะพร้าว อันนี้นะ
เดี๋ยวมันไปไม่ถูกก็ถามมอไซค์เนาะ
ระยะ
เดี๋ยวจะนิดก่อน
ถึงแล้วจ้า เห็นนะจ้า อยู่ข้างหน้าเลยพี่น้องจ้า
ซอยเข้ามาน้อยๆ บัดนี้
ซอยน้อยๆ หนึ่ง ท่านก็บอก ท่านบอกว่าท้องฟ้าสีสวยคักเว้ยเนาะ ท้องฟ้าสีเขียวคักงาม สีครามพี่น้องจ้า ถึงแล้ววัดป่า ถึงวัดป่าแล้ว มาหาหลวงตา ทางเข้าวัด ท้องป่า วัดป่า ณรงค์ธรรมอะเนาะ เต้าดูหมาแม่เนาะ เอ้า ท่านนี่กุดไหน นี่เด้ ห้องน้ำทางนี้ ก็นี่เด้ห้องน้ำ แล้วเลาะๆ นี่เด้ ท่านยังบ่ได้ฉันข้าวเด้ เราก็บ่ได้ซื้อของมาทำเนาะ มาถวายพระนั่นน่ะ
เจ้าของน้ำตรงไหนนู่นมั้ง จะไปหาบ่อนเดียวก็ได้นิดเดียว
ก็เลาะวงเถอะ นี่เด้ห้องน้ำตรงนี้เสานี่ นี่ห้องน้ำนี่ เออ นี่ทางนี้ นี่ มาหลายโพดโพ
มาวัด
ถึงวัดแล้วพี่น้องจ้า ผุนมา โอ้ย มา จอดนี่แหละพ่อ
ก็นี่แล้วหลวงพ่อ
เออ นี่ท่านมาแล้วนี่นะ
มาแล้วนี่
นั่นเด้ ท่านก็มาน่ะเด้นะ ถึงบ้านแล้วจ้ะ เอาเถอะนี่เด้ ห้องน้ำห้องแรกเด้อเด้อ
พูดที่วัดก็พูดค่อยๆ ก็ไม่ได้ยิน เด็กใต้คลองก็ออกจากโน่นมาตรงนี้ไม่ได้หยุดเลย ทั้งเข้าพรรษาก็ยังทำกำแพงเป็น
ชื่ออายุท่านเด้อ 75 ปี ท่านบอกว่าน้ำทาง 75 ปี
ก็ยังคือยัง
ก็ตามนั้นเขียนไว้เด้อ พวกมา
ไปตอนนั้น เออ ได้นั่งไปก็ไปนั่น
ช่วยท่าน เขาจะเห็นนะ แม่เขาเขียวไว้
ตอนเดี๋ยวเขาก็ประมวลก่อนให้มันแน่นก่อน
อ๋อ ท่านมวย อันนี้นะ
อ้าว ไม่ใช่แฝดนะ
ว่าไม่ใช่แฝดกัน
อ้าว ยายคิดว่าแฝดเด้นี่
แต่นักกันในร้อยมันแต่นัก
นี่ทำไมคือกันเนี่ย
ก็ยังว่าเหมือนแฝด ก็ยังว่ามองเอาเหมือนแฝดแท้ยังไง
คือกันแต่เนาะ รู้ป่ะ เอ๊ะ คนละคนนี่ไง
คนละแม่
คนละแม่
แม่เดียวกันแต่พี่กับน้อง ก็ยังว่านึกว่าคู่แฝดกันยังว่า ฉันยังว่าแฝดนี่ยังว่าอยู่
แฝดคนละแฝดคนละฝา
แต่ว่าเท่ากัน
โอ้ย
เออ เท่ากันน่ะนี่
ห่างกันจักปี
คู่แฝดบางคู่ก็ไม่คือกันเนาะ เออ นี่ก็น้อย
ปีหนึ่ง ปีหนึ่ง
นี่อุตส่าห์ชวนไอ้เก๋ ได้ไปได้แม่ นั่นไปได้แม่
กลัว
กลัวอะไรนี่นะ ได้เลย ไม่อยากของ
ไม่ต้องคล้องให้มันดอกยาย เพราะอะไร ยายจะไปอย่าเอาของขลังมาหลายเด้อ สิว่าแล้ว อย่าเอาของขลังมาหลายเด้อ นายสิไปหายายบ่ได้ สิว่าแล้ว เพิ่นบุญ
ตัดหญ้าคามาคือเกี่ยวมาเมื่อขนาดนี้ เงียบจ่อยเลย
สบายดี ไม่เจ็บ
เอ้า แล้วคนเก็บบักกูดล่ะสินี่ คนเก็บบักกูดก็หายอุ ไปตามหาคนเก็บบักกูด
ไปไหน
ไม่รู้
ไปเอิร์ธ
นั่งแลไปบ้าน
ไปเจอ ไปเจอดิ นั่นน่ะ มีดน่ะ ลูกตา ลูกกูน่ะมีด
ว่าจากไหนหรอก พี่น้องเราแหละ แต่ก่อนพ่อแม่ของเรามาเป็นนั่นแต่
มีดก็ไม่มี
ตะวันออกไปลงตะวันตก จากตะวันตกไปลงตะวันออก
แกไปหาดินเถอะ
เวียงข้ามบ้าน
จะหมด
สี่ก้อน
ไปเถอะ ไปเอาดินน่ะมาปั้นก็ได้
เหนียว โอ้ เคยปั้นได้ใช่ไหม
เอาดินแข็งๆ
เอาดินแข็งๆ
ดินแข็งก็มึงจะขุดนี่นะ มึงจะขุดตรงคลองนี่
มีจอมปลวกมีอะไร
ปั้นมาสี่อันเด้อ สี่แปดปั้นเอาอะ ดินตะเกียกนี่นะ ตรงนี้มันมีอยู่
คือตรงปั้นก็อยู่ คือตรงขอบ
เออ มันเป็นก้อนใหญ่ๆ แกไปงัดเอาแป๊บเดียว แล้วแกไปงัดเอาแป๊บเดียวอยู่นะ
มันแข็งอยู่แล้ว
น้องคอยเลยนะ
เห็นหน้าท่าน
ไปไหนเดี๋ยวนี้ไอ้แอม
ไปซื้อของ
เออ
ไกล
ลงเลยเลยเนาะ
ลงขึ้น
เรามีอาวุธประจำตัวแล้ว เราไม่กลัวหรอกสัตว์ที่เขาทำที่เขามี คือของเราของเขาเป็นมาร
ขวดดักแด้อีกอันหนึ่งเลยไม่ได้เอามา ขวดดักแด้น้ำอะ
ฉันมีอันนั้นแมวอยู่ใช่ปะ ท่านทำให้
ยาย
ขยับ
มาเดี๋ยวปา
มันหอมเอกสาร
เป็นหมอแทนวันเจ็ดวันมัน
เออ ไปนับ ไปนับไม่ได้ครับ คือวันตะวันออกตะวันตกมันเป็นทิศอยู่แล้ว แต่ไอ้มุม
เอาก้อนที่ตะปูตอกเลย
ไอ้มุมนั้นบางทีมุมเหมือนกัน
มีหลามได้
ว่าอะไร
เออ หมดเลย
มาเด้งภาษาซิม ภาษาเขมร
อันนี้ไม่รู้เรื่องใช่ไหม
เออ น้องก็เป็นเขมร
อ๋อ โยมแม่น้อยนาไปดองเอา
คลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วพี่น้องเด้อ บ๊ายบาย จุ๊บๆ จ้ะ